ดูหน้ามัน แลบลิ้น ใส่แว่น มองกล้องหน่อย ดูหน้าดิ <laughs> หนาว่า ช่วยด้วย ท่านผู้ชมจะนอนแล้ว <laughs> นี่คือแว่นผมนะฮะ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลย อึ๊บ โอเค โอเค นี่นะฮะ แว่นของผมนะ แล้วแว่นแมนมันใส่นะ ดูหน้ามัน น่ารัก เมื่อกี้ก็เพิ่งกินแมวเลียมานะ เมื่อวานผมไม่ให้เข้าบ้านฮะ เอ้ย ไม่ให้เข้าห้องนะฮะ เพราะว่ามันฉีดยาเห็บ เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวทายา หยอดยาเห็บหมัดนะฮะ โอเคนะฮะ มันก็เลยงอนจ๋อยเลยนะ พอผมถือถุงแมวเลียนี่รีบวิ่งขึ้นห้องเลย <laughs> เห็นแกะกิน บางทีถือของเล่นมันก็วิ่งมานะ ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ สวัสดีครับ <laughs> หลุด